วังเพ่งเดือนสิบสองพัตตีกองเนนตีชิง โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ ห้า Real Life Season สาม กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมาเล่นเป็นเจ้าตีนะฮะว่าไงตีวันนี้นายจะมาทำอะไรอ๋อวันนี้เหรอฉันก็ว่าจะไปลอยกระทงนะนะเอ้ยลอยกระทงที่ไหนอะลอยกระทงที่วัดลอดสต๊ดไงโอ้เหรองั้นก็จัดไปเลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเป็นเจ้าตีนะครับเดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อนนะครับผมไปรับจัสตินนิดนึงนะครับผมไปไปหาจัสตินก่อนนะครับผม จัสตินโอ้เดี๋ยวเปิดรั้วก่อนไปครับเดี๋ยวเราไปรับจัสตินกันนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปลอยกระทงกันนะครับผม วันเพ็ญเดือนสิบสองพระตีกองนี่ตีชิง <laughs> ไงจัสตินอันนี้คือนายแต่งตัวไปลอยกระทงใช่ไหมเนี่ย โอ้เฟี้ยวฟ้าวเลยนะเดี๋ยวเราจะใช้ mod บริการนะครับทำให้ เอ ไอ หรือว่าโมเดลที่อยู่ใกล้ๆเรานั้นขึ้นรถไปกับเรานะครับแต่ก่อนอื่นเลยปิดอาวุธก่อนนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันไปยิงคนตายนะ <laughs> ไปจัสตินขึ้นรถเลย ไปเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันนะครับวันนี้ไปซิ่งหน่อยครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลากี่ทุ่มกี่ยามแล้วเนี่ย โอ้ยห้าทุ่มแล้วนะครับผมโอ้ยคนเลิกเลิกกันไปหมดแล้วมั้งเนี่ย คนกลับบ้านไปนอนหมดไปหมดแล้วมั้ง ไปซะห้าทุ่มเลยนะครับผมไปไปไปเดี๋ยวเราไปที่วัดลอสซานโตสกันนะครับผมตอนนี้วัดลอสซานโตสก็มีอัปเดตใหม่นะครับผมเป็นวันลอยกระทงนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมติดต่อ LandonDC ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ได้อ่าใต้คลิปนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันดีกว่าโอ้ยโอ้ย ขอโทษครับพี่ <laughs> โอ้ยขับรถซิ่งเกินไปหน่อยนะครับผมไปชนรถชาวบ้านเขาซะงั้นเนี่ยไหนยกล้อหน่อยดิเป็นไง ยกล้อหน่อยเฮ้ยรู้สึกว่าล้อหน้าหายเฮ้ยโอ้ย โอ้ย ขอโทษครับพี่ <laughs> มัวแต่ยกล้อ ชนรถชาวบ้านก็เต็มเลยดีนะไม่ตายโอ้โห ชนแบบชนจังๆเลยนะเมื่อกี้ถ้าถ้าไม่ได้ยกล้อเมื่อกี้นี้อาจจะตายได้นะครับผม <laughs> เมื่อกี้ยกล้อไงมันก็เลยแบบชนโดนไม่เต็มนะฮะโดนแต่รถนะถ้าถ้าคนโดนรถนี่ผมว่าน่าจะตายก่อนนะฮะนี่ไฟเต็มวัดเลยครับทุกคน สังเกตดูสิครับมีไฟเต็มวัดไปหมดเลยนะครับนี่คือวัดลอสซันโตสเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมนี่ เป็นไงจัดแสงสีเสียง สวยงามตะการตามากนะครับผมนี่วัดลอยกระทงครับมีป้ายด้วยนะฮะลอยกระทงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเดี๋ยวเราเอารถจอดไว้ดีหรือจะเอาเข้าข้างในดีวะเอาเข้าข้างในดีกว่านี่ประตูเปิดออโต้ด้วยนะครับผม โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเดี๋ยวจอดรถไปตรงนี้แล้วกันนะครับ ทำไมไม่มีรถเลยวะเนี่ยสงสัยคนกลับบ้านกันหมดแล้วมั้งไอ้ตีไม่เห็นมีใครเลยวะเรามาดึกเกินนะเพื่อน สงสัยคนจะกลับบ้านหมดแล้วไหมนะและนี่คือวัดลอนซันโตสนะครับผมนี่มีชิงช้าสวรรค์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่แต่ว่าคนขึ้นไม่ได้นะไปแค่พ็อปเฉยๆ <laughs> เออมีติดไฟอันนี้ด้วยไฟหมุนนะครับผมนะออกแนวไทยๆบ้านเราเลยนะครับโคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมนี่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 งานจาก LandonDC นะครับผมก็อย่าลืมไปติดต่อกันได้นะครับนี่ลิงก์อยู่นี่นะครับผมนี่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะเอาไว้ติดต่อกันนะครับนี่วัดลอสซานโตสนะครับผมติดไฟติดอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปลอยกระทงนะครับผมผมว่าไปไหว้พระกันก่อนนะครับผมนี่มามาเดี๋ยวเรามานั่งไหว้พระกันตรงนี้นะครับนี่จะบอกว่าผมทำให้ตัวละครมันไหว้พระได้แล้วนะทุกคนบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะครับเอาแล้วไอ้จัสตินไปไหนวะจัสตินจัสตินวิ่งติดอยู่ตรงนี้ <laughs> เอามามาเดี๋ยวเรามาไหว้พระกันก่อนดีกว่านะครับผมวิธีไหว้พระก็ไปกันที่แอนิเมชันนะครับแล้วก็มาตรงนี้นี่เดี๋ยวเรานั่งไหว้อ่านี่ไหว้พระไหว้พระผมทำให้ตัวละครไหว้พระได้แล้วนะครับผมผมก็เพิ่งรู้มันทำแบบนี้ได้นะ <laughs> ไปอยู่ไหนมาก็รู้ไม่ได้เล่นนานจัดนะครับผมอ่าจัสตินจัสตินจัสตินมาไหว้พระมาไหว้พระมามามาแอนิเมชันนะครับแล้วก็ไปที่ไหว้ครับนี่จัสตินมาไหว้พระก่อนอ่าไหว้พระขอพรก่อนเนี่ยครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิเอากราบสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบเรียบร้อยนะครับผมนะอ่าโอ้โหฟิวฟาวฟิวฟาวโอเคแล้วเราก็กดไปที่แอนิเมชันอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็กด stop animation นะครับอ่าทีนี้มันก็จะยืนปกติละอ่าไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะครับผมไปไปหาหลวงพี่ตู่ก่อนดิหลวงพี่ตู่อยู่หรือเปล่าหลวงพี่ตู่หลวงพี่ตู่ทางนี้จัสตินทางนี้ทางนี้ทางนี้หลวงพี่ตู่น่าจะอยู่ที่กุฏินะครับผมอ่าอยู่ที่กุฏิจริงด้วยนะครับผมเดี๋ยวมานมัสการหลวงพี่ตู่ก่อนนมัสการครับหลวงพี่ตู่นะมานมัสนมัสการเอ้ยนมัสการครับผม <laughs> ดูดูยกมือไหว้ <laughs> นมัสการครับหลวงพี่ตู่คนหายไปไหนหมดหลวงพี่ตู่อ๋อคนเขากลับบ้านกันหมดแล้วมั้งโยมมาดึกเกินเนี่ยก่อนหน้านี้คนเต็มเลยนะเหรอโอเคเดี๋ยวผมไปลอยกระทงก่อนนะหลวงพี่ตู่นะจัสตินจัสตินจัสตินไปไหนแล้วจัสตินมาทางนี้มาทางนี้ไปไปเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันดีกว่านะครับผมพอดีว่าไอ้ที่วัดเนี่ยที่ผมสร้างเนี่ยนะมันอยู่บนน้ำเนี่ยครับ เอ ไอ มันก็เลยจะวิ่งกันแปลกๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า เอ ไอ มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเข้าใจพื้นน้ำนะครับแต่ถ้าเป็นพื้นดินปกติเนี่ยมันมันจะวิ่งดีกว่านี้นะครับผมทางนี้จัสตินทางนี้ทางนี้นี่เดี๋ยวเราจะมาลอยกระทงกันนี่คนเยอะอยู่นะคนเยอะอยู่คนเยอะอยู่นะครับผมนี่มีคนมาลอยกระทงกันเพียบเลยนะครับโอ้ดูสิกระทงโคตรใหญ่เลยอันนี้สวยงามมากนะครับกระทงอันนี้นี่ครับผมอยากได้ว่ะอยากได้กระทงอันนี้เอาไปลอยได้ไหม <laughs> กระทงใหญ่ดีนะครับผม นะนี่มีป้ายวันลอยกระทงด้วยนะครับมีแสงสีเสียงไฟสวยงามมากนะครับผมอันนี้เป็นโคมใช่ไหมโคมลอยโคมลอยอ่าซื้อสักอันได้ไหมพี่ หมดแล้วค่ะเอาทำไมหมดเร็วจังเลยโอ้โหผมเพิ่งมาถึงเอง <laughs> นี่เป็นโคมนะฮะลอยโคมลอยโคมนี่ข้างบนนี่ก็มีคนลอยโคมมาเต็มไปหมดเลยนะครับผมนี่เป็นไง สวยมากนะครับผม สวยงามสวยงามนะฮะแล้วก็ตรงนี้มีกระทงขายด้วยนะครับผม นี่แต่ว่าผมเอากระทงมาเองนะนี่จะบอกว่าผมเอากระทงมาเอง เดี๋ยวก่อนขอหาก่อนนี่ผมเอากระทงมาเองนะครับผมเดี๋ยวกดเชื่อมต่อกับตัวละครก่อนนะฮะอ่านี่นี่ผมเอากระทงมาเองนะครับผมนี่สวยงามเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันนะแล้วไอ้จัสตินไปไหนวะเนี่ย จัสตินมันเหมือนไม่วิ่งตามเรามานะครับเพราะว่ามันงงไงงงว่ามันเป็นพื้นน้ำนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาลอยกระทงกันดีกว่านะครับจัสตินจัสตินไปไหนแล้วเดี๋ยวหาจัสตินแป๊บหนึ่งเลย จัสตินวิ่งติดอยู่ตรงนี้อ้าวนี่นี่นี่ไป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 ขยับไปทางนี้ครับผม อ่าจัสตินมาอยู่ตรงนี้นะครับเอ้ยจัสตินมามาลอยกระทงกันดีกว่าเพื่อน นะขอเข้ามาเจ้าแม่คงคานะครับผมแล้วก็ ลอยกระทงกันนะครับวิลงน้ำเลยเหรอ โอเคตรงนี้มีคนลอยกระทงไว้ตรงนี้ด้วยนะครับกระทงจมน้ำไปแล้วนะครับผม <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเรามาลอยกระทงกันดีกว่านะครับผมแล้วก็มาถึงก็เอากระทงลอยเลยนะครับ อ่าขยับขยับ ขยับกระทงหน่อยขยับกระทงหน่อย อ่าไปลอยกระทงครับ อ่ากระทงลอยไปแล้วทุกคน กระทงลอยไปแล้วลอยน้ำไปแล้วนะครับผมอ่าไม่ได้ใส่ตังค์ไว้เลยว่ะเดี๋ยวผมใส่ตังค์สักหน่อยดีกว่าไหม สักนิดสักนิดนะครับผม เราก็ search คำว่า money ครับ M O N E Y นะครับผม ใส่ตังค์สักหน่อยอ่าไม่ต้องเยอะนะครับผม เอาสักปึ้งหนึ่งนะครับอ่าใส่ไว้โอ้โห ใส่เป็นปึ้งเลยนะครับผมเอาตังค์มาจากไหนเนี่ยไอ้ตีอ่าลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยอ่ะตาต่อไปเดี๋ยวให้ไอ้ไอ้จัสตินลอยบ้างดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นเป็นจัสตินบ้างอ่าเดี๋ยวไปซื้อกระทงก่อนซื้อกระทงก่อนไม่รู้ว่ากระทงตรงนี้มันจับได้หรือเปล่า อ่ามันมีแต่ portable ว่ะสงสัยต้องเอากระทงเองแล้วล่ะ เอากระทงมาเองก็ได้นะครับเดี๋ยวเรา spawn กระทงมาสักหน่อยแล้วกันนะครับผม กระทงเราใช้เป็นอันนี้แล้วกันครับนี่ <laughs> ใหญ่โคตรเลยครับผมกระทงใหญ่มากนะฮะนี่เป็นไงโอ้โหติดตัวคนนี่แบบใหญ่กว่าตัวคนอีกนะฮะนี่เป็นไง ลอยกระทงปีนี้กระทงใหญ่มากครับผม <laughs> กระทงจัสตินไม่ธรรมดานะฮะโอ้จัสตินทำไมกระทงแกใหญ่จังเลยวะเอามันก็แน่นอนแหละเพื่อนใหญ่ตามขนาดอะนะความหล่อหล่อเยอะก็ต้องใหญ่อะเออ <laughs> <laughs> ลอยกระทงกันดีกว่านะครับผมมาฮะนี่ ลงน้ำเลยนะครับแล้วก็ไปกันที่กระทงนะฮะ เดี๋ยวจับกระทงลอยน้ำก่อน ต้องทำการปลดการเชื่อมต่อก่อนนะครับผมแล้วก็จับกระทงลอยน้ำไปนะฮะ วันเพ็ญเดือนสิบสองพระตีกองเนนตีชิงอ้าวอย่าลืมใส่ตังค์นะครับผมจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่ว่าผมอยากใส่นะฮะ M O N E Y อ่า ตังก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับผมนี่ใส่ไปสักหนึ่งแผงนะครับผมนะฮะเอาไว้ให้เด็กเก็บ เอาไว้ให้เด็กว่ายน้ำไปเก็บนะครับเอาไว้ซื้อประทัดเล่นนะครับผมไหนๆก็มางานละจุดพลุสักหน่อยดีไหมทุกคนนะประทัดไฟเย็นอะไรอย่างเงี้ยในงานถ้าจะเยอะดีนะครับผมแต่ว่าอ้าวยังไม่มีอาวุธเลย <laughs> เดี๋ยวกดไปที่เอ่ออาวุธก่อนนะครับผมแล้วก็กิฟออเลยนะฮะผมมีปืนพลุอยู่นะครับผมอยู่ไหนวะ เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวะปืนพลุ อ่าปืนพลุอยู่นี่นะครับผมนะนี่ยิงโคมลอยเลยครับ อุ้ยทะลุว่ะ ทะลุโคมลอยเอ้าไอ้จัสตินไอ้ไอ้ตี ไอ้ตีจะไปไหน ไอ้ตีตกใจครับผมไอ้ตีวิ่งหนีเลย <laughs> จุดพลุหน่อยจุดพลุหน่อยนี่ โอ้ครับผมมันสวยงามนะครับผม นี่จุดพลุจุดพลุ สามสิบนัดสามสิบนัด รู้สึกว่าจะสามสิบนัดยี่สิบบาทหรือไงนี่แหละนะครับพลุที่เขาขายกันในงานเนี่ยไม่รู้ที่อื่นขายแพงไหมนะครับแต่ที่นี่ยี่สิบบาทนะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้อ่าจุดพลุจุดพลุเนี่ยครับผมพาเดินเที่ยวงานดีกว่าทุกคนงานปีนี้ไม่ได้จัดเหมือนปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนๆนะครับเพราะว่าวัดเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ผมไม่ได้มีเวลาเล่นเหมือนเมื่อก่อนนะครับถ้ามีเวลาเล่นเหมือนเมื่อก่อนผมก็จะเพิ่มอะไรหลายๆอย่างเข้าไปนะครับพวกการเล่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาโป่งอะไรแบบนี้นะครับผมหรือไม่ก็เวทีอะไรต่างๆอะไรแบบนี้นะครับปีนี้ก็ อาจจะหงอยๆนิดนึงนะครับมีแต่แสงสีเสียงนะครับผมแต่ว่าไม่ได้มีเวทีหรือว่าการเล่นอะไรต่างๆสักเท่าไหร่นะครับพอดีเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้เลยนะแล้วก็เพิ่งอัดคลิปตอนนี้เลยนะฮะกลัวจะไม่ทันวันลอยกระทงเนี่ยครับผม <laughs> เออเวลามีน้อยครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวต้องกลับไปไปขายก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับผม นะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับงานวันลอยกระทงนะครับของเมืองลอสซานโตสใน จี ที เอ Real Life นะครับผมนะใครมาถึงก็อย่าลืมมาไหว้พระกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ไฟล์ mod นะครับติดต่อ LandonDC ได้เลยนะครับผม อ่าเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวนี่ ติดไฟเพียบเลยนะฮะ อนาคตอาจจะมีงานกฐินนะครับผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวงานกฐินปีหน้านะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะงานกฐินงวดหน้าเดี๋ยวจัดจัดแบบเต็มที่เลยนะครับมีเวทงเวทีนะหมอลงหมอลำ นะครับผมแล้วก็อะไรนะลำวง รำวงย้อนยุคเออรำวงย้อนยุคนะครับแล้วก็พวก อ่าของเล่นอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจัดเต็มแน่นอนนะถ้ามีเวลานะเดี๋ยวผมค่อยๆทำไปเรื่อยๆรับรองว่าเฟี้ยวแน่นอนนะครับก็ว่าทำไมวิ่งแฉะๆฝนมันตกนี่เองเมื่อกี้นะฮะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับลอยกระทงก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกคนลอยกระทงให้สนุกนะครับสำหรับปีนี้นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม